สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูรุ่งอีกครั้งนะคะสำหรับการเรียนออนไลน์วิชาดนตรีสากล เด็กๆระดับชั้น G2 ที่จะได้เรียนขลุ่ยรีคอร์เดอร์กัน สัปดาห์ที่แล้วคุณครูสอนไปแล้วใช่ไหมคะ ว่าการเล่นโน้ตในขลุ่ยรีคอร์เดอร์ต้องปิดเปิดรูของขลุ่ยอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปทบทวนกันอีกหนึ่งรอบค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์ที่แล้วคุณครูสอนให้เด็กๆเป่าโน้ตเป็น3โน้ตนะคะ ก็คือ C D และ E ในสัปดาห์นี้คุณครูจะมาเพิ่มเติมโน้ตในส่วนที่เหลือให้นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆจับขลุ่ยรีคอร์เดอร์ขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเป่าไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ สัปดาห์ที่ผ่านมาเด็กๆได้ฝึกเป่าในโน้ต C D และ E กันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาเพิ่มเติมโน้ตอีก 5 เสียงนะคะ ก็คือ F G A B และ C ค่ะ คุณครูจะเริ่มที่เสียง F นะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ เริ่มจากเสียง F นะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆฝึกเป่าไล่โน้ตตั้งแต่โน้ตแรกนะคะ ก็คือเสียง C ค่ะ ไปเสียง D เสียง E เสียง F เสียง G เสียง A เสียง B และเสียง C นะคะ แบบนี้นะคะเด็กๆ อีกรอบหนึ่งนะคะ เริ่มจากเสียง C นะคะ วันนี้คุณครูฝากให้เด็กๆฝึกไล่โน้ตให้ครบเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะมีโน้ตเพลง Mary Had a Little Lamb มาให้เด็กๆได้ฟังกันก่อนนะคะ เพลงนี้จะเป็นเพลงที่เด็กๆจะต้องเล่นขลุ่ยรีคอร์เดอร์ค่ะ เด็กๆลองไปฟังดูนะคะว่ามีโน้ตอะไรกันบ้างค่ะ
E D C D E E E D D D E G G E D C D E E E D D E D C E D C D E E E D D D E G G E D C D E E E D D E D C.
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้ฟังเพลงกันไปแล้ว พอจะรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าในเพลง Mary Had a Little Lamb มีโน้ตอะไรกันบ้าง คุณครูฝากให้เด็กๆ ท่องจำโน้ตให้แม่นๆเลยนะคะ เด็กๆจะได้เป่าขลุ่ยกันได้เก่งๆนะคะ ท้ายคลิปวันนี้ คุณครูจะฝากใบงานการเขียนโน้ตเพลง Mary Had a Little Lamb ไว้ด้วยนะคะ คุณครูจะมีตัวอย่างให้เด็กๆได้ดู เด็กๆดูแล้ว เขียนตามตัวอย่างให้ถูกต้องสวยงามเลยนะคะ แล้วอย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุล ระดับชั้น และเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ